Every morning, Jintana gets up at six A M and gets ready for school. Together with her younger brother, she is one of the few sponsored children in her village under the Child Sponsorship Program by World Vision. However, the sad reality still remains that millions of children around the world are suffering and deprived of their basic needs: food, shelter, water, and education. A child may be born into poverty, but poverty is never born into a child. Like Jintana, her circumstances does not determine where she can go. They merely determine where she starts. Millions of children miss out on their childhood as a result of poverty. They are deprived of the potential to develop and thrive, hence making them vulnerable to exploitation, abuse, violence, or even discrimination. Every child has the right to be a child, living life in all its fullness, and we believe that every child should be cared for, protected, healthy, and educated. World Vision partners with communities to fight the root causes of poverty. With the Child Sponsorship Program monthly, you can change the lives of these children, their families, and their communities. The goal is simple: providing the children and their community access to education, healthcare services, food, clean water, as well as economic and agricultural development, eventually freeing communities from the crippling cycle of poverty, enabling them to financial independence and self-sustainability. You can change this. Together with World Vision, you can put your hands up for children and make a greater impact for children, for change, for life.
รู้สึกดีดีใจมากครับ เพราะว่าการลงพื้นที่กับศุภนิมิตทำให้เราได้รู้ว่าเขามีการทำอะไรบ้าง อย่างที่ไปเห็นโครงการที่แล้วจะได้เห็นบ้านเด็กจริงๆ ได้เห็นโรงเรียนที่แบบยากไร้จริงๆ ขนาดช้อนเพื่อจะกินยาเพื่อแบบยาแก้หวัดอะทุกคนไม่มีต้องแบ่งกันใช้อะเสื้อผ้านี่ก็มอมแมมขาดวิ่นเลยก็แบบโอ้เขารู้เลยว่าเขาต้องการจริงๆแหละ อยากจะบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยครับเราทุกคนเกิดมาเนี่ยมีโอกาสที่ไม่เท่าเทียมกัน การที่เราเกิดมาแล้วอยู่ในสังคมที่มีโอกาสในการศึกษา โอกาสในการทานอาหารดีๆได้พักผ่อนดีๆอย่างเงี้ยครับ ถ้าเรามีโอกาสแล้วยังเหลือพอที่จะไปให้คนอื่นได้เนี่ยอยากเชิญชวนให้มาแบ่งปันให้คนที่ยังขาดโอกาสเหล่านั้นนะครับ เพื่อให้สังคมของเราโดยรวมนั้นน่าอยู่มากขึ้นครับ
ก็ประทับใจอะค่ะที่เอ่อเรารู้ว่าเงินเราที่เราได้ให้ไปเนี่ยมันได้อะไรกลับมาบ้างอะค่ะแล้วก็การที่ศุภนิมิตเนี่ยช่วยเหลือชุมชนเขาไม่ได้ให้แบบ ให้ปลาให้ชาวประมงกินอะไรเงี้ยแต่เขาแบบสอนวิธีการจับปลาให้เขาสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้พัฒนาสังคมรอบๆข้างให้ยั่งยืนมากขึ้นนะคะ ถ้าอีฟไม่เคยสัมผัสชีวิตที่เป็นอยู่ตอนนี้นะคะ อีฟคงคิดว่าการมีชีวิตแบบนั้นอ่ะมันคงเป็นเรื่องปกติ มันเป็นสาเหตุที่ทำให้ทำไมน้องๆพวกนี้ถึงจะต้องได้รับความรู้ ต้องเห็นโลกที่มันกว้างขึ้น เขาจะได้รู้ว่าจริงๆเขามีชีวิตที่ดีกว่านั้นได้อะค่ะ มันช่วยให้น้องๆเขาได้มีโอกาสมากขึ้น ในการที่ จะดำรงชีวิตอยู่และพัฒนาสังคมเป็นกำลังให้กับประเทศชาติในโลกนี้ต่อไปอะค่ะ
ไอ แคป เป็นบริษัท Inter Dealer Broker นะคะ ซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวกลางในตลาดการเงินค่ะ เราทำหน้าที่ติดต่อกับทั้งสาขาต่างๆทั่วโลก แล้วก็ทำหน้าที่เป็นตัวกลางระหว่างลูกค้าทั้งในและต่างประเทศค่ะ สิ่งที่ ไอ แคป คิดว่าสำคัญที่สุดในการที่จะช่วยให้เด็กๆมีชีวิตที่ที่ดีขึ้นได้นะคะ ก็คือการศึกษาค่ะ ถ้าเราเพียงแต่ให้โอกาสกับเด็กๆที่ต้องการโอกาส เขาจะสามารถใช้โอกาสอันนั้นไปต่อยอดอนาคตของเขาได้ค่ะ วันนี้เราได้ยินเสียงของเด็กๆแล้ว เราก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนหันมานึกถึงอนาคตของเด็กๆในสังคมที่เราอาศัยอยู่ให้มากขึ้นนะคะ เราสามารถทำในสิ่งที่เราทำได้ เพราะว่าสังคมเป็นของเราทุกคนไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ความสุขของแต่ละคนอาจจะมีไม่เท่ากัน แต่เมื่อเรารู้สึกว่าเรามีความสุขมากพอแล้ว ลองแบ่งอยากให้ลองแบ่งปันความสุขที่มีนะคะ ไปเป็นโอกาสให้เด็กๆที่เขาต้องการ แล้วพวกเราก็จะได้ยินเสียงแห่งความสุขที่ทำให้เรามีความสุขเหมือนกับทุกคนที่นี่ที่ ไอ แคป ค่ะ
ก็สิ่งที่อึ้งวันไตตัดสินใจนะคะอุปการะเด็กนะคะร่วมกับทางศุภนิมิตเนี่ยเพราะว่าเรามองว่าการช่วยเหลือของศุภนิมิตเนี่ยไม่ได้เพียงการช่วยแค่ครั้งเดียว แต่เป็นการสร้างความยั่งยืนให้กับครอบครัวของน้องๆด้วยนะคะ ก็สำหรับน้องๆนะคะที่ทางอึ้งวันไตได้อุปการะไว้นะคะทั้งหมด สิบห้า คน เราก็อยากให้พนักงานของอึ้งวันไตนะคะมีส่วนร่วมเป็นผู้ปกครองของน้องๆด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ย พนักงานของอ้วนไตเราก็จะรู้สึกได้ว่าวันหนึ่งที่เขาทำงานเนี่ยไม่ได้ทำงานแค่เพื่อตัวของเขาเองนะคะแต่ว่าเขาได้ทำงานในส่วนเล็กๆในการช่วยเหลือสังคมด้วยค่ะ เราคิดอยู่เสมอนะคะว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยดังนั้นสิ่งที่เรามองก็คือเราอยากจะขอบคุณสังคมไทยแล้วก็ทำสิ่งดีๆตอบแทนคืนกับสังคมไทยด้วยนะคะ มูลนิธิศุภนิมิตเนี่ยเป็นมูลนิธิที่ทำงานอย่างมืออาชีพนะคะเราได้ทำงานร่วมกันมาเราก็รู้สึกได้ว่าในการทำงานเนี่ยมีเจ้าหน้าที่อยู่ในพื้นที่อยู่ในชุมชนจริงๆดังนั้นเป็นการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนนะคะ เราก็คิดว่าเราจะพัฒนาร่วมกันต่อไปแบบนี้นะคะก็อยากจะเชิญชวนนะคะทุกๆท่านนะคะก็คืนสู่กลับสู่สังคมไทยนะคะแบบนี้นะคะแล้วก็คนเล็กๆคนน้อยก็จะทำให้สังคมไทยน่าอยู่ขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ